นะ คุณน้า บัตรโดยสารคุณตกแล้วอะ คุณน้า
ไม่ไหวเลย
คุณน้า
ฮะ
นั่น
เรียกฉันเหรอ
เออวัยกลางคนสมัยเนี้ยชอบให้คนเรียกพี่สินะ พี่คะ
อืม
ไม่ไหวเลยอะ จะป่วยหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยทำไมวันนี้โชคร้ายจัง
ดีเลยเนาะ
เปียกหมดเลยอะ
หนาว ไม่ถึงต้อง
ทำไมแฟนพี่เขาหล่อขนาดนี้เนี่ย
ฮะ
นั่นสิน่าอิจฉาจัง
เรื่องก่อนหน้านี้ ผมผิดเอง ผมขอโทษด้วย
ฉันเห็นแก่ที่คุณอุตส่าห์มาขอโทษ ฉันยกโทษให้
คิดมากไปแล้ว ผมแค่ขับรถผ่านแล้วเห็นคุณ
หรือคิดจะส่งฉันกลับบ้านอ๋อไม่ต้องหรอก
คิดมากไปแล้ว มันคนละทาง เอาร่มไปถือไว้ซะ
อะนี่ คนอะไรแปลกชะมัดเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฉันยังไม่ได้บอกบ้านเลยรู้ได้ไงว่าคนละทาง ไม่มีความจริงใจเลยนะ ไอ้สวย